ละขอวันทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีหยัง ศิลปินก็หลายล้นมาห้อมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเด้อมือเจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้ยโอ้ยนี่นะ
อุ้ยพระเอกไม่หมานไรครับอาญาเลยว่าไรครับ
องค์อินทาคือนามข้า และอีกมากมายเทวา และนภาต่างพากันสถิตอยู่ มาเมื่อนี้ มีหลายองค์ยังบ่หูหมดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามามื้อนี้เกิดเหตุแท้เป็นเรื่องใดเนาะท่านองค์อิน เกิดเหตุอีหยังบนสวรรค์ของเฮาหรือท่านองค์อิน
เกิดหยังขึ้นเนาะ
มีผู้ใดมาไหมล่ะท่านองค์อิน
ที่พ่อเอิญพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้หมดบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้ว ต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้น
พระองค์อินเอ้ย เสียพวกลูกเต้าลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย จักโรคภัยไข้เจ็บกะหลาย
แม่นแล้วครับ
อีกอย่างหนึ่งท่านเทวดาองค์ไม่กระพึ่งสิมา
แม่นครับ
เสียลงไปเกิดเลยบ่ผู้ขามันแมนอยู่บ่
เป็นเราพระองค์
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า
แม่
ตอนนี้นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพอ พวกเจ้าสี่องค์ พอขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นหยังคือไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ล่ะพระองค์
เพราะว่านางเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
แล้วมอมฉันแล้วไหมคะพระองค์สิเดลงไปเกิดอยู่บ่เพคะ
ได้ไปแน่นอน พอเสียพวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
ว่าไปเกิดอยู่เมืองยักษ์มาได้บ่เพคะพระองค์
หน้าที่ของพวกเจ้ามันยังบ่จบสิ้น
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
สะอีกแล้ว
หม่อมสันขอลงไปเกิดเป็นหมาเลยพระเจ้าค่ะ
เหตุไฉน เจ้าถึงจะเกิดเป็นหมาเหรอ
เป็นหมามันดีพระเจ้าค่ะ
ดีแบบไหน
เขาบ่มีกินขี้กันได้ครับพระองค์
ส่วนเสียนุ่นไปในเด้อ เอ๊ะ เพราะว่าหน้าตาคือเจ้า ต้องไปเป็นเจ้าชายอยู่ทั้งลพบุรี
โอ้ เป็นแต่รอเนาะ
อืมพอเสียเจ้าไปเกิดเป็นเจ้าชายลิง
ห่วย
อยู่ลพบุรี
ผู้วางสั่นพระองค์
เทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้าหายไปไหนมาตั้งนาน
อยู่บ้านจ้ะ
อยู่บ้าน
แม่นจ้ะ
เจ้าคือมาเกิดมาทั้งสวรรค์
บ่มีเสียงร้องจ้ะ ออกงานหลาย
แล้วเจ้า ติดใจเมืองมนุษย์แล้วแม่นบ่อยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์แล้วแม่นบ่
บ่ทันคืดจ้ะ
บ่ท่านอยากไปเกิด
แม่นจ้ะ
เป็นอย่างคือบ่อยากไปเกิด
มีพระเอกใหม่มานำจ้ะ
เอาละ
เข้าใจ
เทวดาไหม
เทวดาไม่สิไปเกิดที่ไสละบัดนี้
พระเจ้าค่ะ
เจ้าขึ้นมาทั้งสวรรค์แล้ว เจ้ามีความรู้สึกจังได พ่ออยากป่าเมียผมทุ่งลางบ่
แม่นอยู่พระเจ้าค่ะ
ฮะ ป่าหรือบ่ป่า
พ่ออยากมาอยู่พระเจ้าค่ะ
พ่ออยากป่าอยู่ เอาละ จะคุยกัน ให้เจ้าอยู่เมืองสวรรค์ให้อยู่แบบสบายอกสบายใจ
เออ
พอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน
อ่า
ส่วนพอนี่สิเดินทางไปโคราชก่อนเด้อ
โอ้ ขอได้
โชค
ขอเดชะเสด็จพ่อ
เป็นอย่าง
เสด็จพ่อสิไปโคราชที่พระเจ้าค่ะ
แม่แล้ว
ขั้นไปแล้วก็ไปฮอดแล้วก็อย่าหล่อเลยเด้อ
เป็นอย่างล่ะ
รู้สึกว่าขาพระองค์สิรีบลงรีบลงแล้วพระเจ้าค่ะ
แต่ว่าเตะปากคนได้อยู่ได้ล่ะ ลองวะ
บอ
เอ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน
ผู้ใดขับรถให้พระองค์
ขับให้หมาขี่
เออไปพวกเราที่องค์อินทร์เพิ่นตรัสสั่งไว้ว่า
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับเอา ยี่สิบสี่นี่ครับอย่าลืมแชร์เพลง
พวกเราสิ้นเวรสิ้นกรรมกัน
บอสโจนะครับ
ลงสวรรค์แล้ว ฝากลงส่งต่อกับอีกหนึ่งเพลงครับ
เบิ้งสลับกับเพลงอุ๋งอิงไปครับ ยี่สิบสี่นี้ยืนนึงแม่นเขา ยืนเมาไม่ได้ครับผม
ฝากไว้ในความหัก
ตั้งแต่แรกเห็นขอสวยบอกละขอเป็นบอยเสียหากเมื่อยิ้มยังบ่มีใคร สี่สิบปลายไว้กำลังหาวถึงว่าบักพร้าวนี้แก่ยิ่งมัน สิยังสิหมายไม่ใช่ประเด็นสำคัญขอรับอาสาพายลงจากการมอบความดีที่ย้อนสั่งสา ลงรักสาวเท่าแน่ สาวเท่ายอดยิบเขียวสตาร์เต็ดง่ายกาดองเท่าใดสิให้น้ำมาแต่งเป็นลูกไผ่แม่คงดีใจแหงพอได้ตีแถวแดง แกงสาวเท่าดอกเด้อ รักเธอหลายเด้อสาวรักเธอหลายเด้อสาวเท่าอยากให้เจ้าไปสอบคออยากมาดูว่าสวมสอนผมสอนผมสอนผมสอนมาพี่สิอาสาแต่มันยาคอยดูพี่เจ้า ผู้งามสำเทา อยแสนปลื้มคอยแสน ปลื้ม ขอบคุณครับ
จากยุโรปเพชรบ้านแพง มาฝากโลกสุขต่อที่พระเอกหนุ่มออดี้ทวีศักดิ์
ยาวกันต่อครับพี่น้อง อายได้ความเหงาส่วนเขาได้เบอร์ติดต่อ สองมาตรฐานแท้นอ หัวใจคนที่อายหา อยากเป็นแฟนแท้นอ บ่อยากเป็นคนอกหัก บอกหัวใจรอรัก สิหักอกอายอยู่บ่ สะอ่อนคนรอจนบ่เลี้ยวเบิ่งคนไกล สเปคที่เจ้าเขียนไว้ คนคืออายบ่แม่นเลยนอ เห็นผู้บ่าวบ้านบ้าน ขี้ข้านเว้านำสันบ่เสียดายที่แม่และพ่อให้ความหล่ออายมา บ่หลาย ยืนแบบมองไว้ ว่าอายขอเป็นแฟนน้อง เป็นตัวสำรองหมายเลขหนึ่งก็ซึ้งแล้วใจ เพื่อเขาที่เจ้าฮักเหลือเกินบังเอิญเป็นไปบ่ได้ถ้าตัวจริงเขาจบบันได บรรจุอายเป็นตัวแทนแน่ ถึงยังบ่แค่ขอแค่ได้รอใช้สิทธิ์ เดินข้างเส้นทางชีวิตอย่าเฝ้าให้เป็นผู้แพ้ แค่มีที่คิดทอดมีหมองจอดหัวใจแน่ เมื่อใดเขาลืมดูแล ขอสิ take care แน่เด้อ ลูกป้อนน้ำกันเด้อครับเด้อ ลูกบ่ได้นั่งป้อนเอาก็ได้ครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจคุณแม่นะครับ ยืนแบบมองไว้ ว่าไอ้ขอเป็นแฟนน้อง เป็นตัวสำรองหมายเลขหนึ่งก็ซึ้งแล้วใจ เพื่อเขาที่เจ้าฮักเหลือเกิน บังเอิญเป็นไปบ่ได้ถ้าตัวจริงเขาจบบันได บรรจุอายเป็นตัวแทนแน่ ถึงยังบ่แค่ขอแค่ได้รอใช้สิทธิ์ เดินข้างเส้นทางชีวิตอย่าเฝ้าให้เป็นผู้แพ้ แค่มีที่คิดฮอดมีหมองจอดหัวใจแน่ เมื่อใดเขาลืมดูแล ขอสิ take care แน่เด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกความรักความอบอุ่น ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี บัตรหนึ่งใบเท่ากับหัวใจหนึ่งดวงของแฟนๆที่มอบให้กับพวกเรา
น้องสวัสดีต่างแดนค่ะ
เฮีย
พระเอกการยอง
ตกเงินดาวสาวตกเงินดาวสาวไทยในต่างแดน